โอ้โห มาอีกแล้วครับผม เป็นของที่ใส่กล่องฟิชมาอย่างดีนะครับ คุณพ่อก็ไม่รู้ว่าใครส่งมาให้นะครับ เขียนว่าน้องโบเก้ โอ้ อะไรเนี่ย มีข้างในมีของเลยนะนี่พ่อกำลังลุ้นว่าใครส่งมานะครับ เป็นขนมเป็นเค้กที่ เป็นสดมากครับ ก็คือเป็นแช่สดมาเลยนะครับผม โบเก้ครับมาหรือยัง มี
มีการ์ดปะ
ไม่ใช่ มีกรอบรูป <laughs> ซอสส่งมาให้ เอามานี่ เอาแม่จะเปิดเหรอเอา
เอาแม่ตัดให้
แม่ตัดเป็นไหมคะทำไมไม่ลงตามล็อกคะแม่มองไม่เห็นใช่ไหม แม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณแม่ทำค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตัวนี้เป็นเค้กสดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
เอาทำไมหน้าตาตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับผม
เราก็พากันลุ้นกันนะคะน่าจะเป็น
อันนี้อะไรคะอยาก
โอ้ย ขนม
ซอ
เฟสอย่างดีเลยครับ 2 กล่องเลยนะลูกนะ
ซอสุดสวยใจดีของโบเก้แน่
2 กล่องแยกมาเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าตกลงคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะมีคนเดียวครับ ที่ชายชื่อว่าน้องโบเก้นะครับผม เขาเขียนว่า
แล้วบอกว่าบายเก้ค่ะ
เป็นคุณลุงไบเก้เขาบอกค่ะ เป
ไม่คนที่มาส่งของ
็นฝรั่งเขาอ่านว่าไบเก้ค่ะ
อุ้ยน้องโบเก้ดูสิข้างในเห็นไหมนี่ ว้าว
ตายแล้วโบเก้เอ้ย โอ้โห เป็นไงดีใจขนาดไหนอะ
โอ้ดีใจมากค่ะดู
ฮะบอกเลย
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากใคร คุณพ่อเดาออกว่ามีคนเดียวแหละที่ส่งมาให้คุณพ่อว่านะ
อื ม ต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ เข้าใจแล้ว หรือเขาเอานี้ให้ใส่กรอบให้ใส่อันนี้หรือเปล่า นี่ไง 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 ไม่อ่านดูซินะ อ่านดูซินะ คืออะไร
อันนี้เป็นการนี่
ผมคุณประทุมทิพย์
ซอ
ขจรจรัสกุลฮอนด้าเราเจริญยโสธรนะครับ คือใครคะลูก คือใคร
สาธุ ค่ะค่ะเคลื่อนละค่ะ
เอาขอบคุณแล้วทำอะไรบ้างอ่ะ ขอบคุณอะไรคะ
ขอบคุณที่เอาของมาให้หนูนะคะ
มันคืออะไรไม่รู้ลูก เป็นนี่คือขนมเค้กแม่ดูสิ
คือ
เค้กสดเลย
เค้กค่ะคุณพ่อเป็นเค้กค่ะ
วันนี้เป็นเค้กสดเลยนะ ข้างล่างครับผม
เค้กน่ารักมากค่ะ
นี่ไปนะลูกอ่ะ
คุณแม่ว่า เป็นเค้กไหมอะคะ
เป็นขนมเค้กจากขนมเค้กค่ะจากขนมเค้กแช่แข็งค่ะแม่ค่ะ
น่าจะเป็นเค้กนะคะ
เป็นเรื่องปกติครับผม เป็นขนมเค้กครับ แม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับผม เอางี้ก็แล้วกันครับ
Remove
มากเลย
เอางี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้เป่าวันนี้เลย สุดยอดเลย
เช็ค
เอาเต้นเต้นเต้น เต้น อ่ะ โอเคครับ
เค้กการ์ดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำตามวิธีนี้นะคะทุกค้
โอ
น
ไปไหนอ่ะแม่
นี่ค่ะ
เอาเข้าตู้เย็นทั้งหมดเลยแม่ เดี๋ยวเราค่อยไปดำเนินการต่อนะครับ
อันนี้คือหนูชอบอันนี้มากเลยนะ
อ่ะ ไม่เกี่ยว <laughs> มันเป็นโฟมกันเฉยๆ
<laughs>
อ่ะโอเค ไปเคลียร์ตู้เย็นแล้วก็เอานี้ให้เข้าตู้เย็นให้ได้นะแม่นะ
ค่ะ คุณซอทิพย์นะคะที่ส่งมาให้หนูค่ะ
ส่งมาทุกปีเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สงสัยพ่อจะต้องไปซื้อรถ CRV คันใหม่แล้วครับพ่อว่านะ ใช่ไหมไปอุดหนุนซอสสักคันใช่ไหมลูกปีหน้าไหมไปไหม
อาจุย
จุย
อาจุย
ไปไหมไปไหม
อาจุย
ไปอุดหนุนอีกสักคันไหม
โอ้ไปเลยค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณซอมากเลยนะคะที่เอ็นดูน้องโบเก้มาตลอดเลยค่ะน้องโบเก้ก็แอบลุ้นนะคะว่าปีนี้ซอจะส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์ซึ่งพวกเราเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
อ่ะโอเค